ก็ ขอบคุณเพื่อนๆแล้วก็พี่ๆสื่อมวลชนทุกท่านนะคะ แล้วก็หวังว่าทุกคนจะติดตามผลงานของเราด้วยนะคะ
ครับก็อย่างที่ผมบอกนะครับ WeTV เป็นแพลตฟอร์ม แพลตฟอร์มจะอยู่ไม่ได้ถ้าไม่มีคอนเทนต์ดีๆนะครับ ก็วันนี้ Insight ได้ นำเสนอบางส่วนแล้วว่าเราจะทำอะไรด้วยกันในโปรเจกต์ต่อๆไปนะครับ ก็อยากให้ทุกท่านได้ติดตามชม รับรองสนุกแน่นอน
ในโปรเจกต์ที่วางไว้สำหรับที่กำลังจะเกิดขึ้นนะคะมีมากแค่ไหนพอจะแบบแชร์ให้แฟนๆ
ค่ะก็คือสำหรับ line up ที่ 2025 ถึง 2027 เลยค่ะ ที่ร่วมมือกับที่ว่าทางแพลตฟอร์ม WeTV นะคะ ก็จะมีรายการหนึ่งเรื่อง แล้วก็คือมีซีรีส์วายสี่เรื่องเลยค่ะ แล้วก็จะมีซีรีส์วายที่มาเร็วๆนี้ก็คือรักของสีลมของเรานะคะ แล้วก็ เรียลดี้ที่ Boys Lost in Thailand ที่น้องๆศิลปินที่ข้างหลังนะคะ แล้วก็ก็จะมีซีรีส์วายอีก 3 เรื่องก็จะเป็นซีรีส์วายเกาหลีในสิ้นปีนี้ด้วย แล้วก็คือมีซีรีส์วายอีก 2 เรื่องก็คือปีหน้านะคะ
อยากพูดถึงซีรีส์วายแล้วอยากรู้ถึงจุดเด่นจุดขายของบ้าน Insight หน่อยว่าจะมีอะไรมาแบบ
โอเค ถ้าบอกว่าคือซีรีส์วายของบ้าน Insight เรานะคะ ก็คือ จะไม่เหมือนใครเลยนะคะ ก็คือหนึ่งเป็น original content ที่เราเขียนพล็อตเรื่องขึ้นมาเอง อันที่สองก็คือเป็น IP ที่ชื่อดังจากประเทศจีนประเทศเกาหลีด้วยนะคะ หรือว่าเป็น IP ที่ชื่อดังของประเทศไทยด้วยนะคะ เราทำIP ที่ดีที่สุดในประเทศด้วยนะคะ
เราคาดหวังไว้ค่อนข้างแค่ไหน
จริงๆเราอยากมอบผลงานที่มีคุณภาพดีให้แก่ผู้ชมด้วย แล้วก็อยากให้ทุกคนเห็นศักยภาพที่น้องๆนักแสดงของเราด้วยนะคะ แล้วก็ให้ทุกคนมีส่วนร่วมกับโปรเจกต์ของเราด้วยนะคะ แล้วก็เติบโตไปด้วยกันนะคะ
อย่างนี้ก็มีน้องๆมาร่วมด้วย
ใช่
แนะนำตัวกันสักหน่อยได้ไหม
ได้เลยค่ะ
มีใครกันบ้างโปรเจกต์อยู่ในโปรเจกต์อะไรบ้าง
อ่ะแนะนำรายการแรกที่จะมาอยู่ใน WeTV ซึ่งเดี๋ยวจะมาวันที่ 25 กรกฎาคมนี้นะครับ ก็ ขอเสียงให้กับน้องๆจาก Boy Lost in Thailand นะครับ
สวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับ แนะนำตัวกันเลยไหม
ขอแนะนำตัวบอยลอสนะครับผมครับผมก็ผมทะเลนะครับทะเลสมุทรนิกุลจากบอยลอสซีไทยแลนด์ครับ
ภาษาไทยอยากว่า
ภาษาจีนได้ไหมฮะ Yes, Chinese Chinese.
就是非常开心，然后这一次就是有这样一个机会可以来到就是这个节目里面，然后跟大家在一起，就感受到了很多的泰国文化，还有粉丝们对我们喜爱。然后回去呢，我也会就是努力把这个东西，就是跟我身边中国的朋友分享，就是努力做到我们的中国还有泰国，还有就是我们之间的交流越来越好。越来越好。
ก็คือ
อันนี้
มากที่ได้มีโอกาสมาร่วมงานกับเนี่ยค่ะก็จะพยายามให้เต็มที่แล้วก็จะ เรียนรู้วัฒนธรรมของไทยเนี่ยค่ะพยายามเรียนรู้แล้วก็ ให้เพื่อนๆ
เข้ามา
โอเคพี่เพื่อนเข้ามาก็ได้ค่ะ
แล้วเดี๋ยวก็สลับกัน
สวัสดีครับ F4 พิราวินนะครับ
สวัสดีครับอินทันนะครับจาก YYC ครับสวัสดีครับเอิร์ธนะครับ
สวัสดีครับปอนเช่ธนาธรครับ
สวัสดีครับโดยุนครับผม
สวัสดีครับชุนครับ สวัสดีครับชื่อชุนสุครับ สวัสดีครับ ผมชื่อชาอูครับ
อยากให้ทะเลพูดถึงความน่าสนุกของโปรเจกต์นี้อะไรเป็นตัวแทนฝาก
ครับผมเป็นตัวแทนไวรัส ก็มันเป็นเรียลิตี้ที่เรียกได้ว่าแปลกใหม่ในไทยเพราะว่ารวมสามชาติด้วยนะไทยจีนและเกาหลีครับผมก็มีความวุ่นวายจากที่ไม่รู้จักกันเลยจริงๆ จนมาอยู่ด้วยกันทั้ง3อาทิตย์ตลอด 21 วันจนกระทั่งอยู่ด้วยกันรู้จักกันสนิทกันก็จะมีเรื่องของกำแพงภาษาอะไรวัฒนธรรมแต่ว่าสุดท้ายก็ทุกคนก็เลย สนิทกันและก็มีความพัฒนาทางด้านความสัมพันธ์ต้องรอดูกันในการครับ
อ่ะพี่เป็นต่อก็ได้พี่เป็นต่อเราจะได้เห็นอะไรใน part ของคุณต่อค่ะ
ครับผมก็สำหรับเป็นต่อนะครับ จริงๆก็ยังคงได้ทำงานทาง InsightEntertainment อยู่เสมอๆครับผมแต่ว่ายังอีกหนึ่งฐานะของเป็นต่อก็คือเป็น Polaris ด้วยครับผมเพราะฉะนั้นก็จะมีทั้งงานของจากทาง InsightEntertainment แล้วก็งานของทางวง Polaris ด้วยครับผม
เรื่องผมมันอยู่ในส่วนของ part ของซีรีส์นะครับที่เรียกว่ารักแห่งสีลมก็จะมีภูมิกับพี่อัพ นะครับก็เป็นหนึ่งในเรื่องที่อยู่ใน line up ก็ดีใจมากครับที่ได้ร่วมงานกับทาง WeTV แล้วก็ ขอบคุณมากครับก็หวังว่าจะเป็นอีกหนึ่งเรื่องที่แฟนๆจะชอบกันก็พวกเราทุกคนทีมงานทุกคนก็เต็มที่มากขอบคุณมาก
พี่อัพ
ครับ
คู่เรา
โทษทีครับโทษทีครับ
เราจะได้เห็นอะไรยังไงบ้าง
ก็ฝากเรื่องรักแห่งสีลมด้วยครับผมก็คือผมเชื่อว่าทีมงานตอนนี้ก็เตรียมงานกันอย่าง หนักหน่วงมากๆจริงๆครับก็อยากให้ทุกคนได้เป็นกำลังใจให้ทีมงานด้วยเช่นกันก็ในส่วนของเราสองคนในฐานะนักแสดงเองพวกเราก็ทำเต็มที่แน่นอนครับผมก็ ฝาก ซีรีส์เรื่องนี้ไว้ด้วยนะครับผมได้ชมกันแน่นอนปีหน้าครับผม
ภูมิใจหน่อย
สวัสดีครับ ก็นายนะครับ ก็ช่วงนี้ก็จะมีผลงานที่เป็นซีรีส์อยู่ สองเรื่องกำลังจะ on air ครับ เป็นของทาง Insight เรื่องหนึ่งก็คือมี่หยุนจี้ครับแล้วก็จะมีเรื่องหรูยู่เป็นperiod ครับเป็นจีน period ที่ทุกคนเห็นว่าผมยาวๆอะไรพวกเนี้ยครับแล้วก็ผ่านอีก2วันก็จะมีงานวันเกิดที่หนานจีนครับก็จะมีปล่อยเพลงครับผมแล้วก็ยังมีถ่าย reality ที่เป็นเกี่ยวกับการแสดงบนเวทีอะไรอย่างเงี้ยครับที่เป็นเกี่ยวกับพวก competition กันเรียกว่า披荆斩棘ครับผม Call Me by Fire ทุกคนน่าจะเคยดู ก็ฝากติดตาม
แล้วก็หนังรักด้วย
อ๋อแล้วก็มีหนังเรื่อง The Last Wish ด้วยครับ หนังเรื่อง The Last Wish ครับผมก็ฝากทุกคนติดตามเพราะว่าเป็น บทบาทที่ค่อนข้างจะใหม่มากสำหรับนายครับผมเป็นเรื่องแรกที่ ได้มีโอกาสเล่นภาพยนตร์ครับผมก็ฝากทุกคนติดตาม
สาวๆค่ะ สาวๆมีอะไรให้
สวัสดีค่ะ ลิซ่ากับ
ขึ้นมาเลยขึ้นมาเลย
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ลิซ่านะคะ
ชาชาค่ะ
ใช่ค่ะแล้วก็เป็นเด็กจาก InsightEntertainment นะคะ ตอนนี้ก็กำลัง work on project อยู่ก็อยากให้ทุกคนติดตาม InsightEntertainment นะคะ ว่ามีอะไร พวกเรา อยู่
ใช่ค่ะ ก็สามารถติดตามพวกเราได้ทุกช่องทางที่เขียนว่า InsightEntertainment เลยนะคะ ฝากติดตามด้วยนะคะ แล้วก็อีก ขออีก
คนนี้คนนี้
ภาษาอังกฤษก็ได้ค่ะ ภาษาอังกฤษ
English is fine.
English.
English is fine.
Yeah.
Hello, my name is Corey. Nice to meet you guys.
เราด้วยเราด้วย
Hello, I'm from South Korea and then I'm Chang'e Season 2 trainee Koki, and then so many fans come here now. I'm a little bit nervous, and then <laughs> today stage show, and so and Lisa and Chacha together make it on the stage. I'm so happy now. Yeah.
ฝากติดตามผลงานของวีด้วยนะครับ
ท้ายค่ะอยากให้ฝาก แฟนติดตาม
ค่ะ ก็ line up ที่ปี 2025 ถึง 2027 นะคะ ก็ฝากแฟนๆ ทุกท่านติดตามของงานของ Insight ด้วยนะคะ รายการหนึ่งเรื่องจะ on วันที่ 25 เดือนนี้ แล้วก็จะมีซีรีส์รักแห่งสีลมก็คือ quarter ที่ 1 หรือ 2 ของปีหน้านะคะ แล้วก็มีซีรีส์วายเกาหลี ในสิ้นปีนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อีกสองเรื่องในปีข้างหน้าด้วยนะคะฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
ครับ ครับเช่นเดียวกันครับทาง WeTV ก็ฝากแฟนๆนะครับ เราพยายามสรรหาคอนเทนต์ที่ดีที่สุดมาอยู่ในแพลตฟอร์มของเราเพื่อตอบสนองความบันเทิงให้กับผู้ชมทุกคน แล้วก็อย่าลืมฟีเจอร์หลักๆของเรานะครับ อย่าลืมว่าไม่ใช่แค่ดูคอนเทนต์อย่างเดียว สามารถที่จะสร้าง engage แล้ว interact ได้ตลอดกับฟีเจอร์นะครับอย่าลืมโหวตให้น้องๆ Boy Lost in Thailand Send Love ด้วยนะครับ
ขอบคุณมากค่ะ
ครับ
ขอบคุณครับ
อินเสิร์ตกัน